ตอนนี้มันไปถ่ายแบบแล้วเห็นไหมล่ะ
ใช่ใช่เอามันไปถ่ายแบบเออ
จากเมื่อก่อนเป็นไอออมเด็กน้อยธรรมดาตอนนี้โต
เอาไปถ่ายแบบของอะไรคะพี่อัน
ไม่รู้มันพี่ก็เพิ่งเห็นในเฟซเนี่ย
ใช่ใช่ก็เห็นมาในเฟซเออทำไมแบบมันไปถ่าย
พี่คุยกับมันก็วันนั้นมันมากินข้าวพี่ชอบไปร้านสถานีขนส่งกันไอ้หนูไอ้ออมก็มานั่งกินกันแล้วก็แบบเออ คุยกันมันก็เลยบอกพี่อันไม่ทำเลย
เขาไปอยู่สิงคโปร์กันเหรอคะพี่อันทำไมเขามีตังค์แท้
มันไม่ได้ไปสิงคโปร์ออมมันมีแฟน
อ๋อ
แฟนเป็นชาวต่างชาติ
อ๋อ เห็นตอนนั้นได้ยินข่าวที่ว่าชมพู่ก็ไปอะค่ะนึกว่ามัน
แต่หางอะถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบแหลมมากก็ให้พี่
อ้าวชมพู่ก็ไปเหรอ
ไปด้วยกันนะ
ทำทู่ๆได้แต่พี่ทำ
ตอนนั้นหรือเปล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ค่อยๆปล่อยไป
ไม่เลยตอนนี้ไอ้ผู้ตกอับมากไม่รู้
หางแบบเมื่อกี้
ใช่ไหม
ไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเลย
เออตอนนั้นที่เห็นเขาใส่
เห็นเราไม่ชอบแหลมก็เลย
ถ่ายถ่ายรูปนี่ก็นึกว่าเออเขาแบบไปได้ดีแล้วไป
ไม่ไม่ไม่หายไปเลยอ่ะขนาดไอ้ออมสนิทกับไอ้ผู้ไอ้ออมยังไม่รู้เรื่องราวของผู้เลยหายสาบสูญไปเลยอ่ะ
อ้าวเหรอคะ
ไอออมมันยังว่าเลยแบบ เหมือนประมาณแบบว่าทำไมพี่ผู้แบบเป็นอะไรทำไมไม่บอกหายไปเลยแล้วพี่บอกเออพี่ก็ยังเจออยู่เลยแต่มันโทรมมากเมื่อก่อนมันสวย
ใช่สวย
มันลอกออกมันก็คือแบบมันก็
ถ่ายรูปใส่บิกินี่แบบ
เมื่อก่อนมีแต่คนอยากเลี้ยงไงตอนนี้มีแต่แบบไปขอ
จะแบบ มันจะจางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้พ่อเลี้ยงเห็นแล้วออมมันเล่านะ
จะจาง
พี่ก็เลยแบบ
ค่ะ
3 ถึง 5 วัน
ว่าน่าสงสาร
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็ใช้ดินสอเขียนมันจะดูมันจะเหมือนของพี่นี่แหละจะดูไม่หลอกหน้าไง
จากเมื่อก่อนแบบเนาะ เลิศหรู นี่แหละขึ้นไปสูงจัดแล้วร่วงลงมาไง
ก็เลยเออนึกว่าเห็นหายหายไปจากวงโคจร
เฟซบุ๊กอะไรก็
จากเฟซ